ที่ศูนย์การเรียนรู้ AEK Park ค่ายบุรฉัตร ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี นางธิรชาสิริรัตนากูล ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมการทหารช่าง เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการคลังข้อสอบออนไลน์ ติวเสริมเพิ่มพลังสมอง โดยมีรองประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมการทหารช่าง สมาชิกสมาคม และนักเรียนเข้าร่วมโครงการ สำหรับโครงการคลังข้อสอบออนไลน์ติวเสริมเพิ่มพลังสมอง เพื่อให้ความรู้แก่บุตรหลานของกำลังพล ในสังกัดกรมการทหารช่าง ในการเพิ่มทักษะความรู้ ใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการทำข้อสอบออนไลน์ ความอ่อนตัวในการทำคลังข้อสอบ ให้มีความสนุกเพลิดเพลิน เสริมทักษะทางวิชาการ เพื่อพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มยิ่งขึ้น โดยในพิธีเปิดนางธิรัชยาสิริรัตนากูล ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก ได้มอบรางวัลนักเรียนผู้มีผลคะแนนรวมสูงสุดในรายปักษ์ 15 วัน ตั้งแต่ 15-28 พฤศจิกายน โดยรวมคะแนนสูงสุด 4 วิชา ได้แก่วิชาวิทย์ คณิต อังกฤษ และภาษาไทย จำนวน 3 คน นอกจากนี้ยังได้มอบอาหารกลางวันและเครื่องเขียนให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการทุกคน
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน